สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมนะก็ไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดแต่อย่างใดนะครับผมนะฮะซึ่งก็อยู่ใน map ผมนั่นเองนะครับผมได้ผมได้ทำการสร้างนะครับผมนะนี่ก็อันนี้คือตัวนี้คือผมได้อัดคลิปไปแล้วเนาะก็นี่ครับผมเป็นไททันก้างปลานะครับผมนะเป็นเอเลนร่างแบบ บรรพบุรุษนะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมนะยังมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้บังเป็นไงล่ะ โอ้คุณหน้าคุณตากันไม่เอ่ยนะครับผมตัวอะไรครับผมนะฮะ ใช่แล้วครับผมนะนั่นก็คือไททันบรรพบุรุษเหมือนกันนะครับผมนะก็เป็นแบบของยูมิลนะครับผมนะน่าจะเป็นไททันแบบ ตัวแรกนะครับผมนะเออนะนี่ครับผมคือผมก็ไม่ได้สร้างสวยและขนาดนั้นนะนะครับผมเนี่ยโอ้โหตัวตัวนี้คือแบบว่ามันต้องแบบ ต้องใช้รายละเอียดนะผมว่าตัวนั้นแบบว่ายังวางบล็อกมั่วๆก็ได้นะครับผมนะแต่นี่คือแบบว่ามันต้องพยายามต้องแบบให้เหมือนกันนะพยายามแล้วนะอันนี้คือพยายามละนี่ครับผม สังเกตตรงตีน <laughs> ดูดิโอ้อะไรกันเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรครับผมดูฮะอือหือ นี่ฮะ คือผมจะทำอ่าประมาณว่า เรียงอ่ะจัดอันดับไซส์เลยประมาณนั้นนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวดูก่อนฮะโอ้โห เป็นไงเล่าเป็นไง ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับเรื่อง map นะครับผมนะบางคนบอกว่าพี่จะแจก map ไหมนะครับผมนะก็อาจจะแจกนะครับผมนะแต่ก็ต้องรอดูก่อนนะครับผมนะจริงๆถ้าคลิปคลิปเนี่ยที่ผมทำเอเลนเนี่ยคือผมบอกว่าจะแจกแล้วนะครับผมบอกว่าจะแจกว่าเขาเรียกว่าห้าหมื่นไลค์นะครับผมนะผมจะแจกนะตอนนี้ก็เกือบเกือบถึงครึ่งทางละ <laughs> สี่พันกว่าไลค์แล้วนะครับผมนะ โอ้นี่ครับผม เนี่ยคือหน้าตัวนี้คือผมค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงนะเออคือผมมันไม่เชิงว่าทำยากหรอกนะครับผมนะมันแบบตามันโตด้วยนะครับแล้วก็จมูกมันแบบเป็นรูอ่ะเออแล้ว Minecraft มันทำแบบทำยากอ่ะเออง่ายๆผมเป็นสีเหลืองคือผมขี้เกียจหาบล็อกสีนะผมเอาบล็อกนี้แหละ ขี้เกียจมาไล่เงาเรียงเงานะครับผมนะนี่ครับผม คือไอ้ข้างในเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีอะไรนะเนี่ยผมก็เลยเอาเป็นสีแดงเลยก็แล้วกันคือผมไปดูในมังงะหรืออะไรเงี้ยมันเป็นภาพขาวดำใช่ปะเออผมก็เลยคิดเองเลยนะครับผมน่าจะเป็นสีแดงนะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าเป็นสีอะไรนะครับผมในสำหรับข้างในเนี่ยว่าผมก็จะทำนี้ เน่เน่เน่เดี๋ยวผมจะเอาตัดรูปมาเปรียบเทียบนะครับว่าผมสร้างเหมือนขนาดไหนรอบนี้รอบนี้น่าจะน่าจะไม่ลืมตัดต่อละโอเคเดี๋ยวผมจะเทียบมาข้างนี้ ดูดูว่าผมเนี่ยดูว่ามันจะเหมือนเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะให้คนดูคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ฮะเป็นไงครับผมโอ้โห สำหรับผมนะผมให้ความเหมือนนี่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกแขนมันค่อนข้างใหญ่ๆนิดนึงนะกล้ามมันยังใหญ่เลย <laughs> โอ้กล้ามมันใหญ่มากเนี่ยพวกช่วงหัวไหล่อะไรอย่างงี้มันใหญ่เกินนะครับผมนะแล้วก็ตาอะไรอย่างงี้หน้าไม่ค่อยเหมือนด้วยครับประเด็นแต่ก็ยังพอถูๆไถๆไว้ได้อยู่นะครับผมนะรายละเอียดด้านหลังนะครับผมนะ เนี่ยครับผม ประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่ากระดูกผมไปเออผมไปดูบางรูปมาว่ากระดูกไอ้ตรงเนี้ยบางครั้งมันก็บางรูปมันก็ยาวยาวแบบไม่เป็นรูปเป็นร่างนะบางรูปมันก็แบบเรียงสวยงามกันแบบนี้ผมก็เออเอาเอาเรียงสวยงามดีกว่านะมันจะได้ดูแบบดูดีนะครับผมนะจริงๆแบบว่ามันจะแบบ ยาวกว่านี้นะครับไอ้พวกข้างล่างอะไรตรงเนี้ยมันจะยาวลงมาข้างล่างอะไรอย่างนี้เลย เนี่ยครับผม ประมาณนี้ใครที่ได้ดูใน live stream ก็น่าจะรู้นะว่าผมทำตัวนี้มานะครับผมนะเออ เขาเริ่มมี spoil ให้ใน live stream ละ เนี่ยฮะ โอ้เป็นไงรายละเอียดโอ้โห <laughs> อันนี้มือนี่ผมค่อนข้างที่จะเผาแล้วนะดูดิผมก็ขี้เกียจแล้วผมก็ต่อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องมาไล่เก็บงานนะไอ้ตัวจริงๆตัวนี้ยังเก็บงานไม่เสร็จนะเออนะครับผมนะผมมาเก็บงานข้างหน้าก่อนแล้วก็ข้างหลังก็ปล่อยมันคงไม่มีใครมาดูนะฮะสังเกตดู เนี่ยผมนะผมจะมาเก็บงานวางพวกบล็อกบล็อกบันไดอะไรเงี้ยเห็นปะเนี่ยตัวนี้ไม่ได้วางละไม่ได้วางละไม่ได้วางละจริงๆมันต้องวางด้วยนะครับผมนะเพื่อแบบความสวยงามนะฮะผมก็เริ่มขี้เกียจละ นี่ครับผม ซึ่งอ่าที่ผมทำแบบนี้นะครับผมผมจะทำการเขาเรียกนะผมจะจัดอันดับอะจัดอันดับความ ความสูงของไททันนะครับผมนะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้สามร้อยห้าสิบเมตรอันนี้คือ กะเอานะครับผมไม่ได้แบบเป๊ะๆนะกะเอานะครับผมผมกะด้วยระดับสายตานะคือผมไปดูมานะครับผมนะว่าตัวนี้เนี่ยมันสูงประมาณข้อกระดูกของเอเลนตรงนี้เห็นปะ เห็นเมาส์ผมปะมันสูงประมาณนี้นะครับผมก็เลยแบบกะเอาเลยนะครับผมนะ คือมันมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างนะตัวที่มันสูงรองมาจากตัวนี้คือตัวอะไรวะ อันนี้ป่ะร้อยยี่สิบเมตรป่ะใช่ป่ะน่าจะใช่นะครับร้อยร้อยยี่สิบเมตรถ้าผมจะสร้างผมจะสร้างประมาณนี้ นี่นี่นี่ประมาณข้อประมาณข้อตรงนี้ อ่านะครับผมนะตัวต่อมานะครับผมนะนั่นก็คือ เอ่อไททันหกสิบเมตรนะครับผมผมก็จะสร้างประมาณนี้ นี่นี่นี่ประมาณแขนประมาณประมาณมือตรงนี้ อ่านี่ครับผม เนี่ยต่อมาก็เรียงมาก็เป็นแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรนะไททันหญิงไลเนอร์อะไรอย่างงี้ก็สูงประมาณนี้นะครับผมนะเออก็เรียงไปนะครับผมนะเดี๋ยวต้องคือผมต้องไปนั่งหาข้อมูลมาก่อนนะครับผมนะเออ ว่าตัวไหนมันสูงเรียงอะไรอย่างงี้ใครใครเขาเรียกว่าอะไรก็ถือว่ามาถามคนดูด้วยกันละกันนะครับผมว่ามีตัวอะไรนะครับผมนะคือจัดอันดับให้ผมเลยนะครับผมนะคือข้อมูลผมจะได้ไม่พลาดไงเวลามันสร้างนี่คือมันเสียเวลาสร้างนะถ้าแบบสร้างพลาดทีนึงนี่ยุ่งเลยนะผมบอกว่าเลยโอเค ตัวต่อไปผมถ้าที่ผมคิดในหัวตัวต่อไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับผมนะเสร็จแล้วก็เป็นเอ่อหกสิบเมตรนะครับผมนะคือไอตัวแบบห้าสิบเมตรอะไรอย่างงี้ก็มันก็คล้ายๆกันนะเออผมไม่ต้องสร้างหรอกมั้ง เออเอาสร้างก็ได้มาว่างนะครับผมนะไปหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรหกสิบเมตรเสร็จแล้วก็ ห้าสิบเมตรอย่างงี้เหรอไม่เอาดีกว่าผมว่าสร้างเป็นกำแพงดีกว่าระดับความสูงของกำแพงเอออย่างงี้จะดีกว่านะครับผมนะสร้างกำแพงเพราะว่าไททัน เออแล้วก็ว่าเขาเรียกอะไรนะแล้วก็ ทำกำแพงพังแล้วมีหน้าไททันห้าสิบเมตรโผล่ก็ได้เออเนี่ยโอ้แจ๋วแจ๋วไอเดียเสร็จแล้วก็มีตัว ไหนวะที่มัน สูงอันนี้ก็คือผมยังไม่แน่ใจนะไลเนอร์เขาเรียกไททันเกาะไททันลิงไททันหญิงอะไรเงี้ยคือตัวไหนมันสูงกว่ากันผมว่ามันน่าจะเท่าๆกันปะเดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีนะแบบข้อมูลแบบเชิงเชิงลึกเลยนะครับผมนะ เออเท่าที่ผมมองมันก็เท่าๆกันอะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมาไล่เรียงดูนะครับผมนะ โอเคนะเดี๋ยวก็ถามก็น่าจะมีแค่นี้นะคำถามมันก็ไม่น่ามีแล้วนะครับผมนะ ก็มาพาชมสปอยคลิปในอนาคตเฉยๆนะครับผมนะฮะ โอเคไปตอนกลางวันก่อน นี่ฮะ โหผมพลาดไปแขนข้อแขนมันใหญ่มากแต่แค่นี้ผมว่าผมก็พอใจแล้วนะจริงๆ แปะมือสักหน่อยก็แล้วกัน เออ ตรงนี้ คือผมสร้างนะเขาเรียกว่าสร้างแบบตามจินตนาการเลยนะคือดูรูปดูดูแบบด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป๊ะกับแบบขนาดนั้นก็ตามจินตนาการแล้วผมเนี่ยเห็นปะข้อมือประมาณนี้นะดูตรงไหนผมก็จะบินดูรอบๆนะเทคนิคเทคนิคในการสร้างผมบินดูรอบๆตรงไหนที่แบบว่ามันควรเสริมนิดหน่อยก็ก็วิ่งไปเติมอะไรอย่างนี้นะครับผมนะตรงนี้ผมมองว่ามันก็ขึ้นมาสักหน่อย ตรงนี้ เออ เนี่ยปะผมก็จะ บินดูรอบๆเสริมตรงไหนเสริมได้ก็จะเสริมนะครับผมเนี่ยตรงนี้เห็นปะตรงนี้มันห่างกันนะฮะต้องเนี่ย ต่อมาอีกนิดนึง อ๋อไงคือแบบค่อยๆค่อยๆสร้างนะครับผมนะแปะๆไปเดี๋ยวมันก็สวยเองอะผมว่า เห็นปะผมก็ค่อยๆสร้างฮะ ตรงนี้มันห่างกันเกินไปโอเค เนี่ย ค่อยๆแปะไปฮะ ดูรอบๆแปะไปแปะไปคือมันจะทำให้เป๊ะแบบทุกอย่างไปทีเดียวก็คงไม่ได้ฮะคือก็ต้องแบบมาเช็คดูงานด้วยนะครับผมว่ามันตรงไหนมันขาดตรงไหนมันอะไรอย่างงี้ อ่า เนี่ยสังเกตดูหลังตัวนี้มันไม่เท่ากันนะบล็อกอ่ะคือผมขี้เกียจคำนวณนะผมก็ใส่แปะแปะแปะไปเลย ขี้เกียจละเนี่ยตรงนี้ตรงนี้มันโล่งเกินฮะก็ต่อสักหน่อย อ่ะอย่างงี้ อย่างงี้อ่าเนี่ยเห็นปะตรงนี้มันโล่งเห็นปะมันก็ต้องคอยมาดูเก็บงานเรื่อยๆนะครับผมนะ นี่ นี่ ตรงนี้มันอันนี้เกินไป ประมาณนี้ โอเคนะเดี๋ยวผมจะจะทำการตัดแบบ insert เอ้ยเดี๋ยวเอาตัด insert ให้ดูหน้าคลิปอะไรดีแล้วนะครับผมนะ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมบาย ให้ดูเต็มก่อน